บทที่ 19 งานเลี้ยงในวังหลวงครั้งนี้สำคัญมาก คนตระกูลเจ้าที่มาร่วมงานไม่ได้มีเพียงเจ้าหนานยู่ ยังรวมถึงคนที่มีตำแหน่งในราชสำนักทั้งหมดของตระกูลเจ้าด้วย ไม่รู้ใครเป็นคนปล่อยข่าวว่าฝ่าบาททรงใช้โอกาสนี้มองหาสตรีที่เหมาะสมให้แก่องค์ชายที่ไร้คู่ ซึ่งหนึ่งในองค์ชายเหล่านั้น อาจจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาท เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัด บรรดาคุณหนูสูงศักดิ์ทั้งหลายที่ยังไม่ออกเรือนล้วนแตกตื่น องค์ชายเหล่านั้นฐานันดรสูงส่ง หากตระกูลของพวกนางสามารถเกี่ยวดองกับเชื้อพระวงศ์ย่อมเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่ง ตระกูลเจ้าเหลือเพียงคุณหนูจากบ้านสายรองที่อยู่ในวัยสมควรออกเรือน แต่สุขภาพของนางไม่ค่อยแข็งแรง มักเจ็บไข้ได้ป่วย หลายปีมานี้จึงใช้เวลาส่วนใหญ่เติบโตอยู่นอกเมือง เพิ่งมีช่วง2 ปีให้หลังที่สุขภาพดีขึ้นกลับมาเมืองหลวง น้องสาวผู้นี้เพิ่งถึงวัยปักปิ่น ฮูหยินรองจึงเกลี้ยกล่อมให้นายท่านรองพานางไปร่วมงานด้วย รถม้าทั้งสองคันของตระกูลเจ้ามาหยุดรออยู่หน้าประตู ก่อนขึ้นรถม้าทรงหลวน มีโอกาสเห็นหน้าน้องสาวที่ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนผู้นี้ เจ้าหมิงฮุ่ยเป็นเด็กสาวที่มีใบหน้างดงามผุดผาด อุปนิสัยสุภาพเยือกเย็น เด็กสาวที่ยืนรออย่างสงบ ก่อให้เกิดทัศนียภาพที่เรียบง่ายไม่เหมือนใคร เจ้าหมิงฮุ่ยสังเกตเห็นพี่สะใภ้แล้วเช่นกัน นางยอบกายแสดงความเคารพ จากนั้นก็ทักทายด้วยน้ำเสียงห่างเหิน พี่สะใภ้ วันนี้เจ้าหมิงฮุ่ยสวมชุดกระโปรงที่เหมาะกับงานรื่นเริง นางดูมีเสน่ห์ น่ารักสดใสในชุดสีแดง ใบหน้างดงามผิวพรรณเปล่งปลั่ง ละเอียดละออชวนถนอม ข้อมือเล็กบาง คล้องจี้หยกสีเขียวมรกตงดงามชิ้นหนึ่ง ทรงหลวนยิ้มแย้มอย่างไว้ไมตรี น้องห้า ดูเหมือนว่าเจ้าหนานยู่ไม่ค่อยใส่ใจน้องสาวคนนี้มากนัก เขาเหลือบมองพร้อมทั้งพยักหน้าทักทายเล็กน้อย ลูบมือภรรยาเบาๆกล่าวว่า สายแล้ว ไปกันเถิด ทรงหลวนเดินตามเขาขึ้นรถม้า จวนตระกูลเจ้าอยู่ไม่ห่างจากประตูวังนัก แต่เพราะวันนี้เหล่าขุนนางล้วนพาสมาชิกในครอบครัวมาร่วมงาน ถนนด้านหน้าทางเข้าประตูวังจึงถูกปิดกั้นไว้ชั่วคราว ทำให้รถม้าด้านนอกต่อแถวยาวราวกับหางมังกร ทรงหลวนไม่อาจห้ามความอยากรู้อยากเห็น หญิงสาวเปิดม่านชะโงกหน้ามองออกไปก็พบว่าขบวนรถม้านั้นต่อกันเป็นทิวแถวยาวเหยียด คาดว่ายังต้องรออีกนาน สุดท้ายจึงถอยกลับมานั่งที่ของตนอย่างเรียบร้อย ภายในรถม้าไม่กว้างขวาง แต่เพียงพอสำหรับพวกเขาทั้งคู่ พอไม่มีใครอื่นอยู่อีก นางเลยรู้สึกเบื่อหน่าย ทำได้เพียงพูดคุยกับเจ้าหนานยู่ ทำไมวันนี้ท่านลุงรองจึงอยากพาน้องหมิงฮุ่ยเข้าวังเล่าหรือว่าเขาอยากอวดโฉมนางต่อหน้าพระพักตร์และบรรดาองค์ชายทั้งหลาย คงหวังว่านางจะได้มีโอกาสออกเรือนกับองค์ชายสักองค์กระมังเจ้าหนานยู่ตอบรับไม่ลำคอจับมือที่เริ่มเย็นชื่นของจงหลวนแล้วเอ่ยลอยๆว่า องค์ชายหลายองค์ยังขาดพระชายาไม่แปลกที่ท่านลุงรองถือโอกาสนี้คิดแทนทั้งห้า เขามองลึกเข้าไปในดวงตาผอมกุมมือหญิงสาวด้วยแรงบีบที่มากขึ้นผู้คนใต้หล้านี้ล้วนประจบประแจงผู้มีอำนาจไม่เว้นแม้แต่ภรรยาเขาเขาจำได้ว่านางชื่นชอบเงินทองและก็อำนาจอีกทั้งยังชอบถูกพนอทรงหลวนไม่รู้บุรุษผู้นี้กำลังคิดถึงอดีตที่ทรงหลวนคนเก่าเคยทำจึงพยักหน้ารับ คนทะเยอทะยานข้าเข้าใจ เจ้าหนานยุถอนใจเบาๆ ใช่ มาถึงวันนี้เขาเริ่มเข้าใจสถานการณ์เรียกว่าเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเมื่อนางชื่นชอบสิ่งเหล่านั้นเขาก็จะนำมันทั้งหมดมาประเคนไว้ตรงหน้านางเพื่อไม่ให้นางคิดหนีไปจากเขาเขาต้องเป็นผู้ครอบครองอำนาจเด็ดขาดที่ใครก็ต่อต้านไม่ได้อันที่จริงนายท่านรองนั้นคาดคะเนผิดพลาดข่าวส่วนใหญ่ที่กล่าวว่าฮ่องเต้จะส่งเลือกพระชายาให้เหล่าองค์ชาย9 ใน 10 ส่วนเป็นข่าวที่ฮ่องเต้จงใจปล่อยออกไปตั้งแต่อดีตการแต่งงานขององค์ชายไม่เคยเกี่ยวข้องกับความสุขในชีวิตคู่แต่มันเป็นการแข่งขันของขุมอำนาจสายต่างๆวันนี้ฮ่องเต้ผู้ปรีชาหย่อนหินถามทางว่าตระกูลไหนจะโผล่หางออกมาบ้างแต่ความจริงแล้วคงมีสติที่หมายตาไว้แล้วเพื่อสร้างสมดุลระหว่างอำนาจของทุกฝ่ายแต่หลังจากรออยู่ราวครึ่งชั่วยามในที่สุดเจ้าหนานยู่และนางก็เข้ามาในเขตวังหลวงพอลงจากรถม้าเดินทางมายังท้องพระโรงด้านหน้าดูเหมือนว่าเจ้าหนานยู่จะพบคนคุ้นเคยผู้ที่ปรากฏตัวรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาบุคลิกโดดเด่นมีรอยยิ้มบางๆประดับอยู่บนริมฝีปากมองราวกับสายลมในฤดูใบไม้ผลิเขาสวมเสื้อคลุมสีดำศีรษะประดับด้วยกวานหยกขาวฝีมือประณีตมองเผินๆเป็นชายหนุ่มที่งามสง่าผู้หนึ่ง อายุบังเอิญบังเอิญที่พบเจ้าก่อนเข้างานเลี้ยง เจ้าหนานยุแสดงความเคารพ ถวายบังคมท่านอ๋องหก ทรงหลวนรู้ว่าสัญชาตญาณของนางถูกต้องเพียงเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าอีกฝ่ายนางก็สัมผัสได้ถึงความจอมปลอมปรากฏว่าเขาก็คือผู้กุมอำนาจอันดับสองของหนังสือเล่มนี้อ๋องหกจะเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ในเวลาต่อมาไม่แปลกที่อ๋องหกและเจ้าหนานยู่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคนทั้งสองคล้ายคลึงกันในด้านของความโหดเหี้ยมวิธีการจัดการของเจ้าหนานยู่นั้นเหนือชั้นกว่าอ๋องหกส่วนความโหดร้ายของอ๋องหกก็ไม่มีใครเทียบก่อนขึ้นครองราชย์อ๋องหกดูเหมือนชายหนุ่มธรรมดาที่เข้ากับคนง่ายมีรอยยิ้มเปลี่ยนไมตรีราวกับสายลมฤดูใบไม้ผลิแต่ภายหลังขึ้นครองราชย์กลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะองค์ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งด้วยความรุนแรงฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายหากจะกล่าวว่าโลหิตไหลนองแผ่นดินดุจสายธารก็คงไม่เกินจริงสายตาอ๋องหกเหมือนจะหยุดอยู่บนใบหน้าทรงหลวนครู่หนึ่งรอยยิ้มยังคงไม่จางหายอายุนี่หูหญิงของเจ้าหรือเป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบนางสินะ พะยะค่ะ สายลมจากทางเข้าท้องพระโรงปะทะใบหน้าขาวนวลของทรงหลวนจนแดงซ่านทางที่เจ้าหนานยู่ยืนขวางช่วยบังลมให้แต่ก็ถูกลมตีจนหน้าแดงอยู่ดีครูหนึ่งเจ้าหนานยู่ก็ออกปาก ท่านอ๋องเชิญเสด็จเข้าไปข้างในแล้วค่อยคุยกันเถิด อ๋องหกเลิกคิ้วอย่างคาดไม่ถึงว่าสหายสนิทของเขาแต่ทนุถนอมผู้หญิงของตนถึงเพียงนี้ตอนที่เจ้าหนานยู่แต่งงานมีเรื่องโกลาหลเกิดขึ้นไม่น้อยใครบ้างไม่รู้ว่าคุณหนูสามตระกูลซ่งไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเรื่องวุ่นวายไม่ได้น้อยลงไปเลยอ๋องหกคิดว่าอายุคงรังเกียจสตรีที่ร้ายกาจนางนี้เป็นอย่างมากจึงไม่เคยเอ่ยถึงภรรยาต่อหน้าเขาแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวลือจะไม่เป็นความจริงแค่ดูก็รู้ว่าอายุกำลังปกป้องคุณหนูสามตระกูลซ่งอย่างสุดกำลัง ก็ดีเหมือนกันเข้าไปพูดคุยด้านในเถิด เป็นครั้งแรกที่ทรงหลวนได้เข้าวังนางตกใจกับการประชันแข่งขันที่ได้เห็นถึงจะเป็นงานเลี้ยงรื่นเริงแต่บรรยากาศก็ยังเคร่งขรึมไปด้วยพิธีการความยิ่งใหญ่ของโอรสสวรรค์ยังไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วคนเดียวที่นางรู้จักและคุ้นเคยมีเพียงเจ้าหนานยู่จึงอดพึ่งพาเขาไม่ได้ชายหนุ่มรับรู้ว่านางประหม่าจึงคว้ามือภรรยากุมแน่นไม่ปล่อยแล้วเอ่ยปลอบ ไม่ต้องกังวลเจ้าแค่ตามข้ามาก็พอ แน่นอนว่านางต้องเดินตามเขาไม่ห่างประการแรกของนางไม่ต้องการดื่มสุราที่ทุกคนวางยาพิษจอกนั้นประการที่สองจะให้เจ้าหนานยู่เห็นภาพเฮ่อรุ่นโอบกอดนางไม่ได้ในตอนแรกทรงหนวดยังกังวลว่าถ้าตนเปลี่ยนเนื้อเรื่องของหนังสือโดยไม่รับอนุญาตนางจะได้รับผลกรรมหรือไม่แต่นางก็ค่อยๆพบว่าชะตากรรมคนอื่นเปลี่ยนไปแล้วและนางไม่ถูกกรรมตามสนองทำให้หญิงสาวเริ่มเบาใจเมื่อทุกคนนั่งประจำที่ขบวนเสด็จก็มาถึงน้ำเสียงแหลมบาดหูขันทีทะลวงจนหูระบมแม้แต่ตอนนี้ฮ่องเต้จะทรงไม่ได้หนุ่มแน่นอีกทั้งพระพลานามัยก็ยังไม่สู้ดีเพราะว่ามังกรแม้จะชราแต่ก็แผ่บารมีน่าเกรงขามของมังกรทำให้ทุกคนไม่กล้าเงยหน้ามองพระพักตร์โดยตรง ฮ่องเต้ประทับณตำแหน่งสูงสุดทรงแย้มพระสรวลอย่างหาดูได้ยาก ราตรีนี้ทุกคนจะสนุกสนานกันให้เต็มที่ แม้จะมีรับสั่งเช่นนี้แต่ข้าราชบริพารที่นั่งอยู่เบื้องล่างกลับไม่กล้าถือเป็นจริงเป็นจังดูเหมือนว่าวันนี้ฮ่องเต้จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษรอยยิ้มพระโอษฐ์บนพระพักตร์ไม่ลดน้อยลงสักนิดทรงหลวนเหลือบมองฮ่องเต้อย่างระมัดระวังในช่วงแรกช่วงเวลาที่เหลือนางก็เอาแต่ก้มหน้าลิ้มลองอาหารนางนั่งกับเจ้าหนานอยู่ทางด้านหลังอาหารแต่ละโต๊ะมีปริมาณจำกัดไม่มากไม่น้อยอาหารในวังหลวงอร่อยกว่าข้างนอกเพราะทำขึ้นอย่างพิถีพิถันทรงหลวนคีบขนมที่ทำจากสับปะรดที่วางอยู่หน้าจานเบื้องหน้านางลองชิมหนึ่งชิ้นรสชาติไม่หวานเลี่ยนกำลังดีนางไล่ชิมไปเสียทุกชิ้นผ่านไปสักพักจานก็ว่างเปล่าน่าเสียดายที่ทุกคนต่างมีจานเล็กๆเพียงหนึ่งใบเท่านั้น กินหมดก็ไม่มีให้เติมอีกหญิงสาวรู้สึกคอแห้งแต่ไม่กล้ารินน้ำเพราะตัดสินใจแล้วว่าค่ำคืนนี้นางจะไม่ดื่มอะไร ทรงหลวนหิวอยู่เป็นทุนเดิม เมื่อคู่กินเข้าไปเล็กน้อย ก็จึงไม่อยู่ท้อง หญิงสาวเลียริมฝีปากด้วยความหิว เจ้าหนานยู่ผลักจานขนมสับปะรดมาตรงหน้านางเงียบๆ กินเถิด ทรงหลวนกลัวว่ายิ่งกินจะยิ่งกระหายน้ำ แต่ก็ไม่อาจต้านทานความอยาก สุดท้ายเลยซัดเข้าไปอีก2 ชิ้น เจ้าหนานยู่สังเกตอากัปกิริยาของนางอย่างใกล้ชิด เขากลัวว่าหญิงสาวจะกระหาย เลยรินน้ำให้นางอย่างรู้ใจ ก่อนจะเลื่อนไปให้ตรงหน้า ดื่มน้ำสิ ตอนนี้ทรงหลวนทั้งตื่นกลัวและหวาดระแวง จึงรีบปฏิเสธ ไม่เป็นไร ข้าไม่กระหาย นางกลืนน้ำลาย ทำให้ลำคอที่แห้งผากดีขึ้นเล็กน้อย ไม่รู้ว่าฮ่องเต้ที่ประทับอยู่เบื้องสูงกำลังขบขันเรื่องอะไร ดวงเนตรอบอุ่น กวาดมองผู้คนที่นั่งอยู่เบื้องล่าง ทันใดนั้นก็ยกจอกสุราขึ้นตรัสช้าๆ ข้าขอดื่มสักจอกให้กับข้าราชบริพารที่รักของข้า ทุกชีวิตต่างลุกขึ้นยืน ทรงหลวนรีบปฏิบัติตาม นางถึงจอกสุรามองคนอื่นๆ ดื่มอย่างใจจดใจจ่อ แต่ตนกลับทำเพียงวางริมฝีปากทาบบนปากจอกหรือไม่จิบเข้าไปสักหยด ในโอกาสสำคัญเช่นนี้ นอกจากคนที่วางยาพิษปองร้ายนางแล้ว คงไม่มีใครสนใจว่านางดื่มสุราจอกนี้หรือไม่ แน่นอนว่าไม่มีใครมองนาง ทรงหลวนทอดถอนใจด้วยความโล่งอกแล้วนั่งลง ก่อนจะพบว่าทรงอยู่ผู้เป็นน้องสาวของตนนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ทรงอยู่รับรู้ถึงสายตาของพี่สาว จึงส่งยิ้มบางๆกลับมาให้ ทรงหลวนแซงยิ้มแย้ม ตอบกลับอีกฝ่ายเช่นกัน คนที่นั่งข้างทรงอยู่ก็คือซ่งเหอชิง ตระกูลซ่งมีบุตรสาวหลายคน แต่น้องสาวผู้นี้มากด้วยฝีมือ สามารถทำให้พี่ชายพานางเข้าวังหลวง แทนพี่น้องผู้หญิงคนอื่นได้ คิดว่าอีกฝ่ายคงเป็นหญิงในบรรดาหญิงสาวที่อยากได้ตำแหน่งพระชายาอันสูงส่ง คนในราชวงศ์นี้ไม่ได้เข้มงวดเรื่องการแบ่งแยกบุตรภรรยาเอกกับบุตรอนุภรรยาสักเท่าไร ไม่ว่าช้าหรือเร็วทุกคนก็ต้องแต่งงานขอแค่สถานะ อย่าแตกต่างกันมากก็ใช้ได้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ฐานะเช่นทรงอยู่ก็ยังอยากที่จะได้แต่งงานกับองค์ชาย แม้แต่ตระกูลซ่งจะเป็นตระกูลบรรดาศักดิ์แต่ก็ยังห่างชั้นกับเชื้อพระวงศ์อยู่หลายขั้น เจ้าหนานยู่เห็นว่าปริมาณสุราในจอกตรงหน้าภรรยาไม่ลดลงก็ยกยิ้ม นี่เป็นสุราหมักผลไม้ชนิดพิเศษของวังหลวง รสชาติดีมาก ข้าจำได้ว่าเจ้าชอบดื่มสุราผลไม้ ทำไมถึงไม่ดื่มเหล้า หญิงสาวคิดหาคำแก้ตัวอย่างขอไปที ข้ากลัวจะทำให้ตนเองกลายเป็นตัวตลก เจ้าหนานยู่ได้ยินแล้วก็เข้าใจได้ ทรงหลวนรักการดื่มสุรา แต่ขอไม่แข็ง ดื่มนิดจิบหน่อยก็เมาเสียแล้ว เช่นนั้นก็ไม่ต้องดื่มในวัง ประเดี๋ยวข้าจะให้คนนำบางส่วนกลับเรือน ดีเจ้าค่ะ ฮ่องเต้กำลังสนทนากับองค์ชายทั้งหลาย แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกก็ไม่ได้กลมเกลียวกันมากนัก หลังจากงานเลี้ยงยามราตรีเสร็จสิ้น ผู้คนยังคงต้องตามเสด็จฮ่องเต้ไปเยือนอุทยานหลวง เพื่อชื่นชมกับการแสดงพลุไฟ ระหว่างนั้นฮ่องเต้ก็จะมีพระราชโองการลงมาทีละฉบับอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดเป็นพระราชโองการเรื่องสมรสพระราชทาน และหนึ่งในนั้นสำหรับท่านอ๋องหกคนส่วนใหญ่คาดไม่ถึงว่าฮ่องเต้จะทรงได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้ล่วงหน้า แค่รอเวลาที่จะประกาศราชโองการในวันนี้ มารดาผู้ให้กำเนิดอ๋องหกมีฐานะต่ำต้อย ทั้งยังสิ้นใจไปหลายปีแล้ว ในบรรดาองค์ชายทั้งหมดอำนาจของเขาดูเหมือนจะด้อยที่สุด แต่ฮ่องเต้กลับพระราชทานบุตรีสายตรงของเสนาบดีซวนกัวกงผู้มีชื่อเสียงให้แก่เขา จวนซวนกัวกงมีเกียรติคุณ ได้รับการยกย่องมานานหลายปี มีอำนาจทางการทหารในมือ ส่วนเจิ้งชิง เป็นบุตรสาวที่ซวนกัวกงรัก และก็ถนอม ผู้หญิงผู้เฒ่าซัวและทุกคนในตระกูล ต่างรักใคร่นางมาก เมื่อมีพระราชโองการลงมาแบบนี้ แม้แต่ส่วนเจิ้งชิง ก็จะไม่สนใจในตัวอ๋องหก ก็ต้องรีบคุกเข่าแสดงความซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ ทรงหลวดเห็นรอยยิ้มในแววตาของอ๋องหก นางมองไม่ออกว่าเขาพึงพอใจกับการแต่งงานครั้งนี้หรือไม่ ตามหลักแล้วตระกูลซวนสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่เขาได้ ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ จู่ๆนางกลับคิดถึงเนื้อหาในหนังสือที่บรรยายว่า หลังจากฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์วังหลังอันวิจิตรตระการตาก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ลือกันว่ามีหญิงสาวนางหนึ่งถูกขังอยู่ในนั้น หลายปีผ่านไปกลับไม่มีใครเคยเห็นรูปร่างหน้าตาของหญิงสาว ผู้คนต่างคาดเดาว่าต้องมีรูปโฉมที่งามล่มเมือง ที่ทำให้ฮ่องเต้ทรงสร้างตำหนักนี้เพื่อนาง ต่อให้ใคร่ครวญอย่างไรทรงหลวน ก็ไม่คิดว่าสตรีคนนั้นจะเป็นซวงเจิ้งชิง ดูเหมือนฮ่องเต้จะทรงเหนื่อยล้า จึงรับสั่งให้ทุกคนไปที่อุทยานหลวง เพื่อรอชมพลุไฟ จบคำฮ่องเต้ก็เสด็จออกจากท้องพระโรง แรงกดดันที่มองไม่เห็นเหนือศีรษะของทรงหลวน หายไปในทันที นางรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ส่วนอีกด้านหนึ่ง ทรงอยู่เดินมาหานางพร้อมรอยยิ้ม ที่ยังคงประดับอยู่บนใบหน้า พี่สามไอ้ตำหนักช่างอบอ้าวนัก ท่านออกไปเดินรับลมกับข้าได้หรือไม่ ทรงหลวนรีบปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด นางไม่ต้องการอยู่ห่างจากเจ้าหนานอยู่แม้แต่ก้าวเดียว ข้าไม่อยากไป ทรงอยู่หน้าบาง เมื่อถูกปฏิเสธเช่นนี้ ก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปแดงก่ำท่าทางของนางช่างน่าสงสาร ทุกคนที่เห็นต้องคิดว่านาง ถูกพี่สาวผู้ไร้เหตุผลรังแกอยู่เป็นแน่ พี่สามข้าไม่กล้าไปตามลำพัง ท่านไปเป็นเพื่อนข้าไม่ได้หรือ ทรงหลวนใส่หน้าอย่างไม่รักษาน้ำใจ ไม่ได้ พลันจับมือเจ้าหนานยู่ อายุดื่มมากแล้ว ข้าต้องดูแลเขา ทรงอยู่ถูกปฏิเสธถึง2 ครั้งติด เลยไม่กล้าหว่านล้อมอีกครั้ง นางกัดฟันและเดินกลับไปยังที่นั่งของตน ทันทีที่อีกฝ่ายกลับไปทรงหลวนก็ปล่อยแขนชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆ ในท้องพระโรงมีคนจำนวนไม่น้อย เริ่มออกไปสูดอากาศ หรือรอชมพลุไฟในอุทยาน เจ้าหนานยุพลันเอ่ยถาม กินอิ่มแล้วหรือยัง อิ่มแล้วเจ้าค่ะ ตอนนี้ปัญหาใหญ่ของนางก็คือกระหายน้ำ แต่ทรงหลวนต้องอดทน จนกว่าจะออกนอกวังหลวงถึงกล้าดื่ม เจ้าหนานยุพยักหน้า ไปเถิดข้าจะพาเจ้าเดินชมรอบวังหลวง ดีเจ้าค่ะ นางเองก็อยากชมว่าวังหลวงในยุคโบราณเป็นอย่างไร จะเหมือนกับที่หนังประวัติศาสตร์พรรณนาเอาไว้อย่างงดงามหรือไม่ โคมไฟถูกแขวนประดับประดาจนวังหลวงเต็มไปด้วยสีแดง วังที่สูงตระหง่านแห่งนี้ได้รับการแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง หลังจากเดินข้ามถนนเส้นเล็กทั้งคู่ก็มาถึงตำหนักด้านหลัง เจ้าหนานยู่พบกับอ๋องหกที่ริมทะเลสาบอีกครั้ง คราวนี้ข้างกายของอีกฝ่ายมีขันทีน้อยติดตามมาด้วย เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดจะพบว่าขันทีน้อยหน้าตาดีมาก แต่มองไม่เหมือนเด็กผู้ชาย ทรงหลวนรู้ทันทีว่าขันทีน้อยคนนี้ แท้จริงแล้วเป็นสตรี นางอาจแสร้งปลอมตัวเป็นขันทีเพื่อติดตามอ๋องหก ศาลาริมทะเลสาบมีคนจำนวนไม่น้อย ดูเหมือนอ๋องหกจะเอ็นดูเด็กสาวคนนี้มาก พอเขาบีบแก้มขันทีน้อยหลายหน แม้จะอยู่ต่อหน้านางกับเจ้าหนานยู่ก็ตาม ซ้ำยังยิ้มจนตาหยีที่ได้กลั่นแกล้งอีกฝ่าย ทรงหลวนไม่กล้ามอง แล้วก็ไม่ต้องการมอง รู้มากก็ตายไว เจ้าหนานยู่เป็นคนสนิทของเขา แต่นางไม่ได้สำคัญอะไรกับเขานี่อ๋องหกและเจ้าหนานยู่มีเรื่องต้องสนทนากัน ดวงตารูปดอกท้อของอ๋องหกจึงหันมามองนางอย่างคาดหวัง ฮูหยินน้อยเจ้า พอจะมีเวลาว่างหรือไม่ เพคะ อาวินขี้ตื่นฉันยังเพิ่งเข้าวังหนแรก เจ้าช่วยพานางไปเดินดูรอบๆได้หรือไม่ อ๋องหกส่งมือขันทีน้อยให้นาง และจ้องสาวน้อยด้วยสายตาอบอุ่น ตามพี่สาวคนนี้ไป เพคะ ทรงหลวนรู้สึกหดหู่อย่างยิ่ง ดูเหมือนว่านางไม่ได้เข้าวังเป็นครั้งแรกอย่างนั้นแหละ ดูเหมือนว่านางไม่กลัวอะไรเลยหรือ แต่บุรุษทั้งสองคนอยากสนทนากันเป็นการส่วนตัว นางจึงไม่มีทางเลือก ได้แต่ยอมรับชะตากรรม และจูงมือเด็กสาวเดินห่างออกมาไม่ไกลนัก ทรงหลวนไม่กล้าอยู่ห่างจากพวกเขามาก เอาแค่เงยหน้าแล้ว สามารถเห็นพวกเขาได้ในระยะสายตาก็ใช้ได้ เด็กสาวที่อยู่ด้านข้างยืนรอเงียบๆ ทรงหลวนตรวจความสะอาดของบริเวณโดยรอบแล้วก็เอ่ยชวน พวกเรานั่งดูปลากันไหม ได้สิเจ้าคะ ทั้งสองจับจ้องปลาหลีในทะเลสาบ ไม่นานด้านหลังของพวกนางก็มีเสียงคึกคักดังขึ้น ที่แท้ก็เป็นทรงอยู่ และพวกพ้องที่กำลังเดินเข้ามา พี่สามท่านก็อยู่ที่นี่เหมือนกันหรือ ทรงหลวนจับราวแน่น หันไปมองชายหนุ่มที่พูดคุยกับอ๋องหก อยู่ภายในศาลาอย่างกระวนกระวายใจแล้วตอบว่า ข้ากำลังดูปลา ปลาสวยไหมเจ้าคะ สวยมาก สวยกว่าเจ้าเสียอีก ทรงหลวนรังเกียจทรงอยู่จนไม่สามารถกลบเกลื่อนความชิงชังในใจ หญิงสาวหงุดหงิดนัก พลันหมุนตัวกลับแล้วเอ่ยว่า ไม่สวย ข้าเลยจะไปแล้ว ถ้าเจ้าชอบ ก็ค่อยๆดูแล้วกันนะ โชคดีที่ทรงหลวน คนก่อนไม่เคยทำดีต่อหน้าทรงอยู่ จึงไม่แปลกที่ทรงหลวนจะพูดกับนางเช่นนี้ ขณะกำลังเยื้องย่าง ทรงหลวนก็รู้สึกปวดท้องน้อยขึ้นมา แข้งขาของนางอ่อนเปลี้ยทันที ความเจ็บปวดที่จู่ๆก็เล่นขึ้นมาทำให้นางแทบทรุดลงไปกับพื้น โชคดีที่อาวินช่วยพยุงนางไว้ เสียงอ่อนหวานของสาวน้อยเอ่ยถามด้วยความห่วงใย ท่านเป็นอะไรไป ความเจ็บปวดครั้งนี้แตกต่างจากอาการเจ็บหน้าอกครั้งล่าสุด ช่องท้องส่วนล่างเหมือนถูกคนชก ปวดบิดคล้ายกับเลือดเนื้อในช่องท้อง ถูกกระแทกไปมา หน้าผากเริ่มมีเหงื่อเย็นผุดพราย นางอ้าปากพูดอย่างยากลำบาก ปวดปวดท้องมาก ความเจ็บปวดนี้ไม่เปิดโอกาสให้นางหายใจแม้แต่น้อย ทรงหลวนถูกทรมานจนมือไม้สั่น ริมฝีปากสีกุหลาบพันซีดขาว นางบีบข้อมืออาวินแล้วขบฟันแน่น ไม่กล้าส่งเสียงร้อง เห็นได้ชัดว่าอาวินตกใจมาก และต้องการเรียกคนมาช่วย กระนั้นก็ไม่อาจปล่อยนางไว้ตามลำพัง เด็กสาวกังวลจนน้ำตาคลอ ใบหน้าเล็กๆของทรงหลวนซีดเซียว แต่สติของนางยังคงชัดเจน นางหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน ริมฝีปากล่างถูกกัดจนเลือดซึม ในตอนนั้นเองบุรุษผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน เขาก็คือเฮอรุ่นนั่นเอง เขาดูวิตกกังวลรีบผลักอาวินออก แล้วกอดทรงหลวนเอาไว้แน่น เจ้าเป็นอะไรไปหรือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวลานี้ทรงหลวนอยากให้ดวงตาตนมืดสนิทแล้วเป็นลมไปเสีย นางอยากผลักไสเฮ่อรุ่น แต่ก็เจ็บจนไร้เรี่ยวแรงจะผลัก ทันใดนั้นลมสายหนึ่งพัดผ่านใบหู ในที่สุดเจ้าหนานยุก็ปรากฏตัว เขาวิ่งออกมาจากศาลา จ้องมองเฮ่อรุ่นด้วยสายตาเย็นเยียบ ราวกับจะฆ่าคนได้ เขาโกรธจนอยากสับมือของเฮ่อรุ่นที่โอบกอดภรรยาตน เจ้าหนานยุคว้าร่างทรงหลวนกลับมาอย่างไม่ลังเล ใบหน้าของหญิงสาวในอ้อมแขน ซีดเผือด เส้นผมเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ทรงหลวนเห็นว่าเป็นเขา จึงโอบแขนขึ้นกอด นางซุกใบหน้าแนบอกเขาอย่างทนไม่ไหว ข้าเจ็บ ถึงจะเจ็บมาก แต่ก็ยังมีสติรับรู้ว่าความเจ็บปวดในร่างกาย มันเจ็บกว่าทุกครั้งที่มีรอบเดือน นางไม่ได้แตะน้ำหรือสุราแม้แต่หยดเดียว เหตุใดจึงยังถูกเล่นงานล่ะ และทำไมเฮ่อรุ่น จึงปรากฏตัวขึ้นมาได้ จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ